ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และตำรวจภูธรภาคสี่ ภายใต้การบังคับบัญชาของพลตำรวจตรีพิษณุอุณหเสรี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี และรองผู้บังคับการอีกหกท่านกำกับดูแลสถานีตำรวจในสังกัด ที่มีผู้กำกับการเป็นหัวหน้าหน่วยจำนวน ยี่สิบสาม สถานี และรองผู้กำกับการเป็นหัวหน้าสถานีอีกสามสถานีสาขาย่อย เขตพื้นที่รับผิดชอบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น ยี่สิบ อำเภอ ประชากรทั้งหมด หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบหก คน ตำรวจหนึ่งนายรับผิดชอบพื้นที่ ห้า ตารางกิโลเมตร และรับผิดชอบจำนวนประชากรจำนวน เจ็ดร้อยหก คน สถานภาพกำลังพลของหน่วยทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นาย แบ่งเป็นนายตำรวจสัญญาบัตรจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ นาย นายร้อยตำรวจ ห้าสิบสาม ปีจำนวน สี่ร้อยสี่สิบห้า นาย และตำรวจชั้นประทวนจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า นาย จังหวัดอุดรธานี ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ อารยธรรม ห้าพัน ปี ตำนานความเชื่อและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ เคียงคู่ธรรมชาติ ศูนย์กลางการค้าการลงทุน และความเจริญในด้านเศรษฐกิจ สถานที่ท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายทางด้านศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี ส่งผลให้นักท่องเที่ยวหลากหลายเชื้อชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว จังหวัดอุดรธานีจึงเป็นเป้าหมายหลักของนักเดินทางทั่วโลก ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี ได้ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และตำรวจภูธรภาคสี่ โดยได้ทำงานแบบบูรณาการ และทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความพร้อมและความเข้าใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใต้บังคับบัญชา อีกทั้งยังให้ความร่วมมือในการร่วมพิธีต่างๆ กับหน่วยงานข้างเคียงด้วยดีตลอดมา ด้านภารกิจถวายความปลอดภัย และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี ได้ให้การถวายความปลอดภัยพระบรมวงศานุวงศ์อย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติภารกิจ มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะ มีความเป็นมืออาชีพในการถวายความปลอดภัย ด้านการป้องกันอาชญากรรม ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี ได้เน้นการแสวงหาความร่วมมือจากภาคประชาชน โดยเฉพาะอาสาสมัครตำรวจบ้าน มีการจัดตั้งทุกตำบล สามารถช่วยเหลืองานของตำรวจได้เป็นอย่างดี ด้านการปราบปรามอาชญากรรม จังหวัดอุดรธานี เป็นจังหวัดที่มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก อาชญากรรมก็เพิ่มขึ้นมาก แต่ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี ก็สามารถควบคุมทั้งการเกิดและการจับให้อยู่ในระดับตัวชี้วัดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในด้านการปราบปรามยาเสพติด จังหวัดอุดรธานีอยู่ใกล้กับประเทศสปป.ลาว จึงเป็นแหล่งพักยาเสพติด ที่จะกระจายไปสู่พื้นที่ต่างๆ และเป็นที่มีการใช้ยาเสพติดในชุมชนเมืองของกลุ่มวัยรุ่น และกลุ่มผู้ใช้แรงงานในสถานประกอบการ ซึ่งชุดปราบปรามยาเสพติด ได้ร่วมกับชุดสืบสวนทำการจับกลุ่มจนบรรลุเป้าหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในด้านความมั่นคง ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี มีชุดควบคุมฝูงชนจำนวน สี่ กองร้อย ใช้ปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย มีการฝึกอบรมทบทวน รวมทั้งมีการฝึกยุทธวิธีตำรวจ การตั้งจุดตรวจจุดสกัด และฝึกการใช้อาวุธปืน และการยิงปืนทางยุทธวิธีเป็นประจำทุกปี ในด้านการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการหรือสปก.ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี ได้ให้ความสำคัญกับสปก.ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตำรวจภูธรอุดรธานีรักเกียรติศักดิ์ศรียิ่งกว่าชีพตนกล้าหา
ซึ่งสามารถใช้เป็นที่ปฏิบัติงาน และการแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดี
ญ
และสามารถใช้เป็นที่ประชุมทางไกลผ่านจอภาพ
อดทน พิชิตทรชนคนหนักแผ่นดินให้สิ้น
หรือวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ได้ทุกระดับตั้งแต่ตร.จนถึงสถานีตำรวจทุกแห่ง
รวดเร็วเด็ดขาดสามัคคีและ
ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
วินัย ยุติธรรมคงมั่นไว้
ได้จัดกิจกรรมเพื่อสร้างความรักความสามัคคี
มีน้ำใจให้ปวงประชา
ของหน่วยในปกครอง เช่นการจัดให้มีการแข่งขันฟุตบอล
แดดกล้าลมหนาวฝนกระหน่ำไม่หวั่น
อุดรโปลิสคัพ เพื่อเชื่อมความรักความสามัคคีภายในหน่วยงาน
บากบั่นด้วยแรงศรัทธา
และยังให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชน
รักหน้าที่
โดยจัดกิจกรรม
ยังพลีแม้ชีวา
วันเด็กแห่งชาติ ทั้งหมดนี้เป็นผลการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
พัฒนา สมคำว่ายอดตำรวจไทย
ซึ่งได้ปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีคุณธรรมประจำจิต
และตำรวจภูธรภาคสี่อย่างเคร่งครัด
ปราบอธรรมผู้กระทำผิด
ภายใต้การบริหารงานของ
ให้สิ้นไป
พลตำรวจตรีพิษณุอุณหเสรี
เพื่อประชา คลายทุกข์มีสุขสดใส
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีที่ว่า
สมเป็นตำรวจ
ตำรวจอุดรธานีรู้รักสามัคคี
อุดรธานี
ทำความดีด้วยหัวใจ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 